ในกรณีของผู้อยู่ใกล้นิพพาน พระตถาคต ก็ได้สอนในเรื่องของการบริบูรณ์ด้วยศีล ซึ่งในตรงนี้เราอาจจะเห็นว่า เป็นเรื่องของภิกษุแต่จริงๆแล้ว ในความเป็นฆราวาสเราก็ นำไปเทียบเคียง และประพฤติปฏิบัติได้ เช่นภิกษุเป็นผู้ สมบูรณ์ด้วยศีลก็คือสมบูรณ์ด้วยปฏิโมกข์ แล้วก็อภิสมาจาร ส่วนเราความเป็นฆราวาสนั้นพระตถาคตบอกว่า ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็คือการมีศีลห้าหรือมีศีลอุโบสถ เพราะฉะนั้น ฆราวาสอย่างเราสมบูรณ์ด้วยศีลก็คือ สมบูรณ์ด้วยศีลห้า เป็นอย่างต่ำเพราะศีลห้าเป็นคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันแล้วนะถ้าเรามีศีลห้าบริบูรณ์ นั่นก็เรียกว่าเราได้คุณธรรมส่วนหนึ่งของความเป็นพระโสดาบันแล้ว ส่วนการคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ก็คือให้พวกเราทั้งหลายที่เป็นฆราวาสนั้น ไม่เพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ คือมีจิตรู้ลมหายใจ หรือมีจิต รู้อยู่กับการเคลื่อนไหวอิริยาบถ หรือการทำงานในปัจจุบันเท่านี้ก็ชื่อว่า เราเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์แล้ว ความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ ตรงนี้เราก็นำมาใช้ได้ในความเป็นฆราวาส ในการกินอาหารทุกครั้ง ให้เรารู้จักประมาณ ทานแต่พอดีความพอดีเป็นอย่างไร พระองค์บอกไว้อีกว่า ให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย นี่ก็คือลักษณะของความ ที่เรากินพอดี ส่วนชาคริยธรรม คือการขยันปรารภความเพียร ก็ให้เรารู้ว่าตัวภิกษุนั้นเนี่ย ต้องปรารภความเพียรตั้งแต่หลังฉัน จนกระทั่งถึงเวลานอน แล้วตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่ง ถึงอรุณใหม่ขึ้น นั่นก็คือเป็นการแสดงให้เราเห็นว่า ในความเป็นฆราวาสของเราเนี่ย ไม่ควรละเลย การปรารภความเพียร ควรที่จะขยันปรารภความเพียร เหมือนกับที่พระองค์เปรียบเหมือนกับแม่ค้าขายของ เราจะต้องทำสมาธิวันละ3เวลาเป็นอย่างน้อย คือเช้ากลางวันและเย็น เปรียบเหมือนแม่ค้า ที่รีบที่จะเตรียมของ เพื่อไปขาย กลางวันก็รีบๆขาย กลางคืนก็รีบๆเก็บของ ในลักษณะเดียวกัน ก็ให้เราทำสมาธิ ทั้งเวลาเช้ากลางวันและเย็น นี่คือลักษณะของ ชาคริยธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะหมวดนี้ก็สามารถ นำไปประยุกต์ใช้กับความเป็นฆราวาสของเราได้
ผู้อยู่ใกล้นิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างแล้ว ไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียว ธรรมสี่อย่างอะไรบ้างเล่า ธรรมสี่อย่างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล เป็นผู้คุ้มครองในทวารอินทรีย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ เป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองๆ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล มีการสำรวมด้วยปาติโมกขสังวร มีมัญญาตและโคจรสมบูรณ์อยู่ เป็นผู้เห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็ไม่รวบถือเอาทั้งหมด และไม่แยกถือเอาเป็นส่วนๆ สิ่งที่เป็นอกุศลลามก คืออภิชฌาและโทมนัส มักไหลไปตามภิกษุ ผู้ไม่สำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์ใดเป็นเหตุ เธอก็ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอรักษาและถึงความสำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า เป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคาย แล้วจึงฉันอาหาร ไม่ฉันเพื่อเล่น ไม่ฉันเพื่อมัวเมา ไม่ฉันเพื่อประดับ ไม่ฉันเพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ เพื่อให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบาก เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยกำหนดรู้ว่า เราจะกำจัดเวทนาเก่าเสียแล้ว ไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ความที่อายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหาร ความอยู่ผาสุขสำราญจะมีแก่เราดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า เป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิดนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดวันยันค่ำไปจนสิ้นยามแรกแห่งราตรี ครั้นยามกลางแห่งราตรี ย่อมสำเร็จการนอนอย่างราชสีห์ ตะแคงข้างขวา เท้าเหลื่อมเท้า มีสติสัมปชัญญะในการลุกขึ้น ครั้นยามสุดท้ายแห่งราตรี กลับลุกขึ้น แล้วก็ชำระจิตให้หมดจดสิ้นเชิงจากกิเลสที่กั้นจิต ด้วยการเดินจงกรม และด้วยการนั่งอีก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอย่างนี้ชื่อว่า เป็นผู้ตามประกอบในชาคริยธรรมอยู่เนืองนิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อประกอบพร้อมด้วยธรรมสี่อย่างเหล่านี้แล้ว ไม่อาจที่จะเสื่อมเสีย มีแต่จะอยู่ใกล้นิพพานอย่างเดียวแล